สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีการทำปุ๋ยไว้ใช้เองค่ะ เมื่อเราปลูกต้นไม้บอนสีและไม้ประดับต่างๆ เขาจะมีการแพร่พันธุ์ที่เร็วมากเลยค่ะ ถ้าเราไปซื้อแต่ปุ๋ยที่เขาขายตามร้าน ก็จะเปลืองต้นทุนเรามากเลยค่ะ วันนี้เรามาทำปุ๋ยไว้ใช้เอง เราทำใช้เองเขาจะมีการแตกหน่อแตกใบที่สวยงามไม่แพ้กับปุ๋ยที่ เขาขายตามร้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสูตรกันเลยค่ะ สูตรของเราจะหาวัสดุที่ทำง่ายๆค่ะ มีขุยมะพร้าวแช่น้ำ ใบก้ามปู ใบก้ามปูเราที่เราปลูกไว้ตอนนี้เขาก็มีใบเราเก็บมาจากใต้ต้น มีปุ๋ยคอก และเราจะเติมด้วยจุลินทรีย์ จุลินทรีย์เราก็ทำเอง เราจะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็ได้ค่ะ เราจะเห็นว่าใบก้ามปูที่ยังไม่หมักเขาก็จะเป็นใบๆแบบนี้ เราจะใช้วิธีการหมักหรือจะใส่เลยก็ได้ เมื่อเราใส่ไปที่ต้นบอนสีเลย ใบก้ามปูเขาก็จะค่อยๆย่อยสลายและจะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับต้นบอนสีเลยค่ะ นอกจากใบก้ามปูแล้วก็จะมีขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวเขาก็จะช่วย ทำให้รากนั้นเดินดี เราใส่ทั้งสามสิ่งนี้รวมกัน เขาก็จะช่วย ทำให้ดินนั้นดี ดินนั้นฟู เมื่อดินดี รากเขาก็จะดี รากเขาจะแข็งแรง ก็จะช่วยทำให้ลำต้นนั้นแข็งแรง เขาจะช่วยในการแตกหน่อและแตกใบได้ดีมากเลยค่ะ เราทำเองก็จะประหยัดต้นทุนได้มากเลยค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยที่มีราคาแพงๆด้วยค่ะ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วเราจะรดน้ำเขา ให้ชุ่มเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะดูดซึมไปที่รากค่ะ และนี่ผ่านไปไปประมาณสองวันค่ะ เรามาดูความเจริญเติบโตของเขาค่ะ เราจะเห็นหลอดเขาพุ่ง หลอดเขาอ้วน และแข็งแรงมากเลยค่ะ ส่วนใบอื่นๆเขาก็เริ่มที่จะแตกขึ้นมาเป็นใบค่ะ เป็น หน่อขึ้นมาให้เราเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากเลยค่ะ เขาจะแตกหน่อได้เร็วค่ะ นี่อีกกระถางหนึ่งค่ะ จะเห็นหลอดเขาสมบูรณ์มากเลยค่ะ และ แตกหน่อขึ้นมาเป็นเขียวๆเล็กๆเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรปุ๋ยที่ดีและทำให้ดินดี เพื่อนๆที่ปลูกบอนสีก็ลองไปทำกันดูค่ะ นอกจากจะแตกหน่อดีแล้วยังใบยังสวยเข้มอีกด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ